ไปดูเรื่องโควิด -19 บ้างนะครับนี่ฮะมีประเด็นที่น่าสนใจหลายเรื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ
ครับ
การที่เตรียมจะต่อพรกฉุกเฉินวันนี้จะประกาศนะครับวันนี้นะฮะคุณเติ้ลครับมีความคืบหน้าอะไรบ้างครับ
เห็นว่าเดี๋ยวไปยอดผู้ติดเชื้อก่อนแล้วกันเมื่อวานนะครับนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินครับโฆษกสบคครับก็แถลงว่า
ครับผม
มีพบผู้ติดเชื้อใหม่ทั้งหมด5รายด้วยกันเป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศทั้งหมดนะครับอยู่ในสถานที่กักกันของรัฐฮะทำให้ยอดรวมตอนนี้อยู่ที่ผู้ติดเชื้อนะครับ 3,255 รายเมื่อวานไม่มีผู้เสียชีวิตครับเหมือนเดิมฮะอยู่ที่58รายแล้วก็รักษาหายเพิ่ม9รายนะครับรวมเป็นตอนนี้ 3,105 รายนะฮะกำลังรักษาอยู่ในโรงพยาบาล92รายด้วยกัน
ครับ
ส่วนรายละเอียดผู้ติดเชื้อใหม่5รายนะครับคนแรกฮะ กลับมาจากญี่ปุ่นเป็นชายไทยเป็นนักศึกษานะครับอายุ26ปีถึงไทยเมื่อวันที่7กรกฎาคมที่ผ่านมา ก็คัดกรองที่ด่านควบคุมโรคพบว่ามีไข้ก็เลยส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลในจังหวัดสมุทรปราการนะฮะก็ตรวจหาเชื้อครั้งแรกไม่พบเชื้อมาตรวจอีกครั้งเมื่อวันที่18ยืนยันว่าติดเชื้อนะครับจมูกก็ไม่ได้รับกลิ่นแล้ว กลุ่มที่2เป็นผู้ ติดเชื้อจากอียิปต์3รายเป็นนักศึกษาชายไทยนะฮะอายุ20ปี25ปีและ28ปีถึงไทยเมื่อวันที่8กรกฎาคมนะครับเที่ยวบินเดียวกับที่เคยพบผู้ป่วยติดเชื้อก่อนหน้านี้8รายด้วยกัน
ครับ
เข้าพักอยู่ในสถานที่กักกันของรัฐในจังหวัดชลบุรีครับเข้าตรวจเมื่อวันที่19กรกฎาคมที่ผ่านมาก็ผลตรวจพบเชื้อแต่ไม่มีอาการแล้วก็รายสุดท้ายครับรายที่5เดินทางกลับมาจากซูดานครับเป็นชายไทยอายุ35ปีถึงไทยเมื่อวันที่18กรกฎาคมครับเที่ยวบินเดียวกับที่เคยมีรายงานพบผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้านี้1รายก็ตรวจหาเชื้อ เมื่อวันที่18กรกฎาคมผลตรวจว่าพบเชื้อแต่ไม่มีอาการเช่นเดียวกันครับ
ครับ
เห็นเมื่อ
ในส่วนของ การต่ออายุพรกฉุกเฉินนะครับ
ครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยศบคชุดเล็กนะฮะเขาก็เคาะแล้วนะครับเคาะแล้วว่าจำเป็นต้องต่ออีก1เดือนนะครับก็จะ
ครับ
ฉบับเดิมเนี่ยจะหมดอายุในวันที่31กรกฎาคมนะฮะเพราะฉะนั้นจะต่อเนี่ยก็คือ1ถึง 31สิงหานะครับนี่ฮะ
ครับ ครับ
วันนี้นะครับต้องจับตาว่าศบคชุดใหญ่นะครับแต่คิดว่าน่าจะไม่รอด
ครับ ใช่ ต่อ
น่าจะต่อนะครับน่าจะต่อนะครับนี่ฮะเพราะว่าเมื่อวานนี้ครับ พลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตาครับเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับในฐานะประธานกรรมการที่เกี่ยวกับการผ่อนคลายการบังคับใช้มาตรการต่างๆเนี่ยนะครับเกี่ยวกับโควิด -19 เนี่ยได้เข้าพบท่านรองนายกวิษณุเครืองามนะครับแล้วก็มีการหารือกันนะครับมีแนวโน้มว่าจะต่ออายุออกไปอีก1เดือนนะครับ
ครับ
ส่วนท่านนายกรัฐมนตรีฮะ ก็บอกว่า
อืม
พรก.นี้เนี่ยใช้สำหรับควบคุมโรคเท่านั้น
ครับ
นะไม่เกี่ยวกับคุมม็อบไง
อืม
เพราะว่าม็อบตอนนี้เนี่ย เริ่มเยอะ
ครับ
แล้วทำท่าว่าจะจุดติดด้วย
อืม
นะครับอย่างม็อบวันเสาร์อะนะครับเยาวชนปลดแอก
เยอะนะ เยอะ
ใช่ไหมเสาร์อาทิตย์วันอาทิตย์ก็ไปโผล่ที่เชียงใหม่กับอุบลราชธานี
เออ ครับ
นะครับนี่ฮะ
แต่ท่านนายกบอกว่าก็ยืนยันเอาว่ากฎหมายฉบับนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับการชุมนุมเพราะว่าการชุมนุมเนี่ยใช้พรบการชุมนุมอยู่แล้ว
ครับ
ก็เขาบอกไม่ต้องสั่งอะไรเพิ่มเติมแค่เป็นห่วงกังวลก็ให้ดำเนินการด้วยการระมัดระวัง
ครับ
เห็นว่าเมื่อวานนี้คุณอนุทินบอกว่าเรื่องวัคซีน
ครับ
ก็ตอนนี้ก็ มันเลยขั้นตอนการค้นพบทดลองใช้ในลิงแล้วก็กำลังอยู่ดูระยะที่จะฝังในร่างกายมนุษย์ว่าจะยาวนานเพียงพอหรือเปล่าก็จะมีการทดลองจะมีเฟส1เฟส2เฟส3ครับตอนนี้ผ่านขั้นตอนการทดลองในลิงและคาดว่าประมาณเดือนตุลาเนี่ย ก็ จะได้เป็นวัคซีนของคนที่มาใช้ทดลองในคนขึ้นมา
ครับผมมาดูยอดผู้ติดเชื้อหน่อยนะครับ
ครับ
ตอนนี้ทั้งโลกนะฮะ
อืม
ทะลุไปแล้วนะครับนี่ฮะทะลุไปแล้ว15ล้านรายฮะ
โอ้โห
นี่ฮะ15ล้านรายนะครับนี่ฮะเศษๆนะฮะเสียชีวิตแล้ว
อืม
615,000 ราย
ครับ
นะครับโอ้โห15ล้านแล้วนะ
อืม
โอ้โห นี่ฮะส่วน ยอดผู้ติดเชื้อ
ครับ
อันดับ 1-8 นะครับ
อืม
สหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็มา4ล้านแล้วครับทะลุ4ล้านแล้วฮะ เสียชีวิตไป 140,000 นะครับบราซิลก็2ล้าน1นะครับอินเดียล้าน1นะครับนี่ฮะ
อืม
โอ้โหไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยอะนะครับสหรัฐอเมริกาครับเมื่อวานนี้3ล้าน8โอ้โห วันนี้4ล้านฮะ แสดงว่าวันเดียวฮะอเมริกาติดคุณเติ้ลฮะ
ครับ
โอ้โห 120,000อ่ะ
นะ อืม
ใช่ป่ะวะ ใช่ป่ะ
จากเท่าไหร่นะพี่จากเท่าไหร่นะ 3.8 ล้านเป็น4
3ล้าน8
ล้าน ก็120,000
120,000ไง โอ้โหวันเดียว120,000แล้วนะครับอเมริกาครับตอนนี้ฮะ
เอ้ ยเดี๋ยว 3.8 ล้านเป็น4 ล้านใช่ไหม200,000
นี่200,000เลยเหรอประมาณและ180,000
อ่าใช่ใช่ใช่เพราะมันมีเศษมา
ประมาณเนี้ย วันเดียวครับสหรัฐอเมริกาติดเชื้อไป180,000ฮะ
อ่า
โอ้โหหนักหนามาก
โหนี่ชุดตรวจเขา ตรวจกันแบบ